สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตราคามันสำปะหลัง ล่าสุดประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูกันเลยนะคะว่าราคาเป็นอย่างไร ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย มันสำปะหลังประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกหก หัวมันสดจังหวัดนครราชสีมาเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สามบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง สามบาทแปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมามาดูที่มันเส้นคลังสินค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ราคาอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง เก้าบาทสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม มันเส้นคลังสินค้าจังหวัดชลบุรีราคาอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง เก้าบาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ แป้งมันคลังสินค้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลราคาอยู่ที่ สิบแปดบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้ว ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟัง โชคดีร่ำรวยทุกท่านไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ